ครับ
มันไม่เฮ็ดหรอก เฮ็ดบ่เป็นหรอกกันปลาก้างได้หลาย
เฮ็ด
กินวันเกิดได้พี่น้องเด้อ
ได้เหรอปลา
ทางไหน กินจะเกินอย่างนี้ตลอด
มีน้ำยาขนมจีนน้ำยาปลาครับ น้ำยากะทิ โอ้แซ่บๆเลยพี่น้องนะ
เรียนตีแดงที่คือเป็นแซ่บดิ ด้อมกัน ที่มันคือ
จักกิโลนี่
สอง ตะการหนึ่งสองโล
ผมเส้นประมาณสองกิโลยังบ่ทันได้พอหรอกครับเดี๋ยวไปซื้อมาเพิ่มใหม่อยู่
เอามือนี่
เอาอีกเอาอีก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  นี่ครับ เจ้าของงานวันเกิด
ตกลงพ่อถ่ายหรือพ่อวิดีโอเนี่ย
วิดีโอวิดีโอ
เอาเอาเอากล้องไหนกัน
อันนี้ลง YouTube นะครับเด้อเขาติดตามให้เด้อพู่กัน Channel นะครับเด้อ
ทุกคนโอ้ย
อีกแล้วอีก